สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาวินฟาร์มครับผม มื้อนี้มา เปิดคลิปอยู่บ้านสวนพี่น้อง ยามเช้าๆครับ มาถ่าย ไอ้พาพี่น้องมาเบิ่งน้องกบพี่น้อง น้องกบน้องปลาเนาะ ที่สวน เลี้ยงกบ ตามตามธรรมชาติพี่น้อง ว่าวินเพิ่งเอาอาหารให้มันครับ เพิ่งเอาอาหารให้กบให้ปลาแล้วก็เปิดน้ำให้ <coughs> โอเคพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับผมไป อันนี้พี่น้อง เลี้ยงกบตามธรรมชาติครับ ปล่อยมันเป็น ให้มันอยู่ให้มันคือมันอยู่นำตามธรรมชาติของมัน เราเปิดน้ำให้ นี่คือปลา ปลามันก็กินขี้กบเนาะ เราก็หว่านลงไปจั่งซี้มันก็กิน หัวอาหารพร้อมกินขี้กบพร้อมเนาะ แล้วมันก็จะบ่เหม็นนะพี่น้อง ก็คือบ่อปลาวินนี่มันสิบ่มีกลิ่นเหม็นของ ขี้กบขี้ปลาเลยเดะ แต่ตัวมันก็จะอยู่จั่งซี้นะพี่น้อง มันก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ผ้ายางขาดจั่งซี้มันก็เข้าไปอยู่ซน แต่ตอนนี้อะ เห็นบ่ ตอนนี้ที่บ่าววินเฮ็ด ไอ้ เบ้าให้มันปุ๊บนี่มันก็บางตัวมันก็เข้าบางตัวก็บ่เข้าเนาะ น้องหน้าก็มีบางตัวเข้าบางตัวก็บ่เข้า บางตัวก็มาพี้ แต่ส่วนมากมันจะเห็นน้ำปุ๊บมันจะมา มันจะมาตามตามน้ำ เห็นบ่พี่น้องตัวนั้น มันจะมา ตามน้ำแล้วก็ อันนั้นได้ คล้ายๆกับว่ามัน มันก็ว่าตรงไหนมีน้ำมันก็จะไปหา หากินตามน้ำ <coughs> ก็ดีคือกันนะพอดีปล่อยจั่งซี้ก็ ว่าจะใส่ปีใหม่คันมีคนมา กลับบ้านปีใหม่มาก็พอดีเขามาเขามาขาย คันบ่มาซื้อก็บ่เป็นหยัง เราก็เลี้ยงไว้จั่งซี้แหละพี่น้อง เลี้ยงตามธรรมชาติ เลี้ยงแบบปล่อยเนาะ ปล่อยตามธรรมชาติไปเลย อืม เห็นบ่ ตัวนี้ ที่ ที่เห็นติ่งอยู่ในผายาง มันอยู่ข้างในผายางนี่พี่น้อง กัดขากันอยู่พุ่น เอากัดขากันอยู่พุ่นเอา อืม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  เอา หลายอยู่ที่พี่น้องยังหลายอยู่เลย โอ้ ตัวนั้นไปกัดขากัน นี่นี่พี่น้อง นี่สิเห็นว่าอันนี้ครบที่นี่ นี่ครบ นี่นี่นี่ครบ นี่ข้างในนี่ นี่ครบกัน กัดขากันอยู่โอ้ย จะไล่ลง เบิ่งมันกัดขากัน หาใหม่เลย หาใหม่ ขึ้นไป ออกแล้วบ่ เซากัดขากันแล้วบ่ บ่ ไม่ทางนี้พี่น้องกันนี่ พี่ทางพี่กันมีคือหลายคือกัน เมื่อวานนี้บ่วิน บ่ได้ไป เอ้ยบ่ได้มาเปิดน้ำให้มันนะเพราะว่า บ่วินยากกลับไปเฮ็ดครัวใหม่อยู่ เพิ่นว่าช่วงนี้บ่วินบ่ค่อยได้ถ่ายถ่ายคลิป เพิ่นว่า แม่ยายแม่เฒ่าน่ะเพิ่นอยากให้อั่น บ่วินเนี่ย เฮ็ดครัวใหม่เนาะ กันไก่กันหมา บ่วินก็เพิ่งเฮ็ดไปใช้เวลาได้สองมื้อสามมื้อ สามมื้อก็มื้อเทพื้น ก็เฮ็ดตามภาษาบ่บ่วินเนาะบ่เคย บ่เคยเฮ็ด งานก่อสร้างบ่เคยเฮ็ด เรียนจบก็เรียนจบเทคนิคเครื่องกลเพีย กลับมาอยู่บ้านก็ จะจ้างเขาก็เบิดคิดว่าน่าจะหลายบาทอยู่ ก็เลย คิดไปคิดมาก็คิดเอาดีกว่าวะ บ่วินก็เลย ลงมือเฮ็ดเอง ก็ ก็เฮ็ดตามประสาเนาะ งามบ่งามบ่รู้ก็ แต่ อันนั้นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวบ่วินจะขึ้นให้เบิ่ง ความรู้มันก็มี คือคือ พ่อ พ่อเพิ่นเป็นอัน สร้างสร้างบ้านเก่านะ ตั้งแต่เรายังตายแต่ตั้งแต่เรายังอยู่เนาะ แต่เรายังบ่เสียนะ สมัยก่อนนี่คือเราเป็นคนในบ้านบ่วินอยู่หนองคายน่ะคือ ส่วนมากจะมีแต่เราเด้ฝีมือเราเป็นคนสร้างบ้านให้คนอื่นน่ะนะ สงสัยบ่วินอาจจะได้ อาจ ได้ อันนั้นส่วนหนึ่งของเราหรอมั้ง ส่วนนิดหน่อยของเรามา มาเฮ็ด แต่พ่อเราเก่งเก่งเรื่องไม้ สร้างไม้เราเก่ง บ้านไม้เราเรา ส่วนมากเราเฮ็ดสร้างไม้ สร้างปูนเราจะบ่เก่ง อยู่ข้างในนี่หลายเด้พี่น้อง ที่แรกว่าจะออกเห็นกบมันมาอยู่นี่พอวินก็เลยปล่อยไว้ ไอ้ผักตบ อืม เอาไว้ให้มันสนพอดีเลย นี่ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศ ตอนเช้า นำน้องกบน้องปลา อาหารมันเรียบร้อยแล้วก็ นั่นพี่น้อง พอมื้อนี้ก็ จะได้ไปเฮ็ดงานอีก ทานทาสี ก็บ่ค่อยได้ ช่วงนี้บ่ค่อยว่างปานใด นะ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง การเลี้ยงกบแบบธรรมชาติ ปล่อยตามธรรมชาติไปเลย แต่มันจะเป็นจั่งใด แต่เรากักบริเวณให้มันเอา โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าไปมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์บ่มีนะครับผม พร้อมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมพี่น้อง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าววินจะลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม โอเคครับ โอเคพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ